โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
วันดีวันนี้พบกัน
เด็กๆก็ไม่
สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 
สวัสดีค่ะครูแอมค่ะ
ครูอ้อค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักชื่อโรงเรียนกันก่อน โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนราชมนตรี ปลื้มเชื่อมนุกูล อีกครั้งนะคะ
โรงเรียนราชมนตรี ปลื้มเชื่อมนุกูล โรงเรียนราชมนตรี ปลื้มเชื่อมนุกูลค่ะ ท่านผู้อำนวยการ ผู้ใหญ่ใจดีของเราผอ.ธนัญชัยมณีธรรมค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักสถานที่ต่างๆในโรงเรียนกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
นี่คือด้านหน้าโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะลูก โรงเรียนราชมนตรีปลื้มเชื่อมนุกูล เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมไหว้พระพุทธศรีมงคลด้วยนะคะ ท่านเป็นพระประจำโรงเรียนของเรานั่นเอง ตอนนี้คุณครูก็พาหนูๆทุกคนมาเดินดูบรรยากาศหน้าห้องเรียนของเราค่ะ ห้องเรียนของเราจะมีด้วยกันอยู่สองชั้น นั่นคืออนุบาลหนึ่งและอนุบาลสอง ที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นบอร์ดหน้าห้องเรียน
เราทุกคนชอบไป
ภาพกิจกรรมต่าง
ชอบไปโรงเรียน
ๆ และนี่ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนั่นเองค่ะ
ทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบ
ตอนนี้คุณครูพาเข้ามาด้านในห้องเรียนของเราแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ห้องเรียนของเราสะอาดน่าอยู่กันไหม ที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นชั้นเก็บกระเป๋าที่นอนของเด็กๆนั่นเองค่ะ ซึ่งครูก็จะติดสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆไว้ เด็กๆต้องจำสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยนะคะ และเมื่อมาถึงโรงเรียนก็ต้องเก็บให้เข้าที่อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
ใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบ
และนี่คือสนามเด็กเล่นของหนูนั่นเองค่ะ ชอบกันไหมคะเด็กๆ
คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
โรงเรียนแล้วใช่ไหม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ